สวัสดีครับ สวนงามตาอินทผลัม วันนี้วันที่ 16 มีนา 2568 วันนี้เราจะมาพรวนดินใส่ปุ๋ย ดายหญ้าออก ดายหญ้าเพราะว่าแต่ละต้น รกมาก รกมากหญ้าขึ้นเต็มแล้วหญ้าขึ้นเต็ม ตรงเนี้ยเราปลูกแบบ เอาจากออกมาจากแคปซูล ออกมาจากหลอดแคปซูลแล้วก็ไม่ได้ปรุงดินไม่ได้ขุดหลุมอะไรธรรมดาหลุมกว้างใหญ่อะไรนัก แค่ขุดกับจอบเนี่ยขุดกับจอบ ขุดกับจอบ ขุดกับจอบ แล้วก็ ปลูกเลย ปลูกแล้วก็ปลูกเลย ปลูก ก็เลย รู้สึกว่าต้นค่อนข้างที่จะโตช้า ทั้งหมดนี้เราปลูกธรรมดาทั้งนั้น แต่ต้นนี้ เราทำเสร็จแล้ว เมื่อกี้ ตอนนี้เลยนั่งพักเหนื่อย ดายหญ้าพรวนดิน ดูสิครับ หญ้ากองเบลเลอร์เลย หญ้ากองเบลเลอร์เลย ทำ พรวนดิน รู้สึกว่าต้นโตช้า เพราะว่า กว่า ต้นจะปรับตัวได้ก็ต้องใช้เวลา เพราะว่าต้นที่เราเอามาลง อยู่ในแคปซูลออกจากแคปซูลแล้วก็ ลงดินเลย ไม่ได้ เอาไปเลี้ยงในกระถางก่อน เลยทำให้ต้น ปรับตัวช้า กว่า เราลงดินไป กว่าที่จะเห็นการเปลี่ยนแปลงหลายเดือนนะครับหลายเดือนเพราะรากที่ ตอนที่รากที่ ออกจากแคปซูล รากมัน ยาว เราก็ต้องตัดรากพวกนั้นออก ให้รากใหม่ขึ้นมาขนาดเอาออกจากแคปซูลยังเอาออกลำบากเลยถ้าไม่ตัดรากเนี่ยเอาออกไม่ได้ มาอยู่ ก็ อยู่ในแคปซูลกับเราก็ 7-8 เดือน 7-8 เดือน รากเนี่ยเต็มกะละมังเต็มกระบะผสมปูนเนี่ยทั้งนั้นนะครับโซนนี้ในแปลงนี้ทั้งหมดเลย เราปลูกจากแคปซูลโดยที่ไม่มีการปรุงหลุมปรุงดินอะไร ก็ วันนี้ก็ เลย มา ทำ เพราะว่าเราไม่ตอนนั้นเราไม่มีเวลาที่จะทำ เราไม่มีเวลาที่จะมาขุดหลุม กำลังไม่พอขุดหลุม แล้วก็ปรุงดินกำลังไม่พอ กำลังไม่พอแล้วอีกอย่างในเรื่องที่เราจะปรุงดินเราใช้ปุ๋ยคอก ใช้ปุ๋ยคอกทั้งหมด ที่จะลงไปในหลุม ตอนนั้นปุ๋ยคอกถ้าเข้าหน้าฝนเนี่ยปุ๋ยคอกเนี่ยเขาไม่ตักให้ เจ้าของคอกเขาไม่ตักให้เราก็เลยไม่มีปุ๋ยคอกที่จะมา ปรุงดิน เราไม่มีปุ๋ยคอกที่จะมาปรุงดิน ก็เลยมา เลยใช้วิธี ลงบน ต้น บนหลุมบนต้น ให้ปุ๋ยค่อยๆซึมเข้าไปเอง ตอนแรกๆดินแถวนี้จะแข็งมาก แข็งมาก เพราะว่า มันเป็น มีทั้งหินมีทั้ง ดินเหนียว แข็งมาก ถ้าไม่ตักน้ำ ลดเนี่ยไม่สามารถที่จะขุดได้ ถ้าไม่ตักน้ำราดลงไปก็ไม่สามารถที่จะขุดได้แต่ว่าเรามีน้ำ อยู่ใกล้ๆมือ ก็ก่อนที่จะขุดก่อนที่จะ ทำก็ ตักน้ำราดลงไปก่อน ตักน้ำราดลงไป ตรงเนี้ย ก็ ประมาณ90ต้นเราปลูกวิธีการนี้ ทั้งหมด ใช้วิธีปลูกแบบนี้ทั้งหมดเพราะว่าเราไม่มีเวลาที่จะมาปรุงดินเหมือนอย่างที่กล่าวมาแล้ว ต้นก็เลยรู้สึกว่า โตช้า โตช้า ไม่เหมือนต้นที่เรา ปรุงดิน ขุดหลุมกว้างๆใหญ่ๆแล้วก็ปรุงดิน อย่างดีแล้วก็ถ้าเกิดได้ย้ายลงกระถาง แต่ค่อนข้างที่จะโตเร็วเพราะว่าต้นสามารถที่จะปรับตัวได้เร็วแล้วก็ รากก็จะเดิน อยู่ในกระถางดีแต่ว่านี่เราปลูก ออกจากแคปซูล เนี่ยหลายเดือนนะครับหลายเดือนที่กว่า จะเห็นการเปลี่ยนแปลงรากเริ่มเดินหรือว่า ใบ แผ่ใบค่อนข้างจะแผ่กว้างแล้วก็หนาใบค่อนข้างที่จะกว้างและก็หนาปกติถ้าอยู่ในแคปซูลเนี่ยใบจะเรียวเล็กยาว แต่ก็ พอลงดินน่ะถ้าเราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงก็คือใบเนี่ย ใบของต้น จะแผ่ กว้าง แล้วก็หนา แล้วก็หนาออก แล้วก็สะโพกของต้นตรงโคนต้นจะขยายออก ขยายออกแต่ตอนที่เราปลูกตอนแรกๆเลยก็โอ้ช้ามากครับช้ามาก ช้ามากแต่ตอนนี้ก็เริ่ม เห็นการเปลี่ยนแปลง ที่ รวดเร็วขึ้น เริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็วขึ้น เอาละครับ แต่ออกไปออกกำลังก่อน ออกกำลังก่อนนี่ อาวุธของเรา คือจอบ อาวุธเครื่องมือของเราก็คือจอบ ใช้จอบ ทั้งขุดทั้งดายหญ้า ทั้งพรวนดิน ใช้จอบครับใช้จอบ โอเคนะครับ ให้ดู คร่าวๆแค่นี้ ดูสิ ให้เห็นถึงความพยายาม ความตั้งใจในการที่ พยายามจะทำเอาละครับ แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ